สวัสดีกันนะครับกลับมาอยู่กับผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือ AzurLane ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ collab กับ Senrankagura กันนะ เออ มาวัดดวงอีกแล้ว <laughs>
図書館だもん。
เอาเป็นว่าอย่าให้เสียเวลาครับ เราไปสุ่มกันดีกว่า อืม มันดึกแล้ว ผมง่วงนอนมาก ที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยจะเป็นคนที่ชื่อยูมินะครับ น่ารักดี ใช่ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อืม ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เรารีบๆสุ่มดีกว่า ผมไม่ได้ดูเวลามาด้วยนะ ว่าแต่ละคนเขาสร้างกี่ชั่วโมงอะไรยังไง รู้สึกว่าซาวในซาวตรงหน้าสุ่มเนี่ยมันจะเป็นซาวในเกมของไอ้นั่นเลยนะ
夕焼け
เฮ้ย ได้
塔の天狗の
ได้ ได้อีลิทมา
の
ยูยากิ
リーダーをしています。
จะมีคนอื่นอีกไหม
栄光をか。
เอาเหลือเต็ม โทษโทษ เออ ไอ้บูรินนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ คือเวลามันมีเยอะเนี่ยก็รกช่องมาก เวลาไม่มีเลยเนี่ยก็ลำบาก ไม่หาอะไรมาอัพตัวละครไม่ได้
君はこの
เออ จะบ้าตายจริงๆ เฮ้ยอาสึกะ
はじめまして。私、安藤学園にねん生のアスカと言います。
โอเค
って、
ได้มาอีกคนนึง
こんにちは。
ขาดอีกกี่คนวะ ตรงหน้าตู้นี่รู้สึกจะมี
だよ。
ห้าคนใช่ไหม
およ。
แต่จะมีคนหนึ่งที่แลกในนั้นได้ แลกในร้านค้าอีเวนต์ได้ รู้สึกจะเป็นคนที่ชื่ออิคากุระนะ เนี่ย แล้วไอ้ตัวที่อยากได้อะ ออกยากยาก
ロンドン級のス、
เอามาซ้ำอีกแล้ว
はじめまして。
อาสึกะ
へへへ。
ไม่ต้องมาเยอะก็ได้ลูก
へへへ。君はこの、はっ。新たにあなた、栄光をカード。
เรามาอัดดึกดื่นมากเลยนะไม่รู้ว่าเสียงจิ้งหรีดจะเข้าหรือเปล่า
この
ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มอตีที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะสี่ปะ หรือสอง หรือสามวะ สุ่มแบบไม่คิดอะไรเลยอะ แบบ อ่า ไม่คิดจริงๆนะเนี่ย คือแบบเรือเต็มอีกแล้วเนี่ย มาต่อกัน มันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ยูมิเนี่ย
ユニオンの、はじめま、ははい。ロンドン級、へへへ。
ลองไอแลนด์ อีกแล้วมาบ่อยนะ
ロンドン級、アークロイヤルがユニオンの最初。
อืม ไป น่าจะไม่สี่ก็ห้า ผมจะไม่ได้ ผมไม่ได้นับ
はじめまして。
<laughs>
私、安城学園にねん生の。
มันอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
って、ここ、新しくできた島。
เราเจอกันหลายรอบเกินไปแล้วอาสึกะ
あ、
ทำไมวะ มันคืออะไรวะ
よう指揮官。
ฉันไม่สมพงษ์กับยูมิเหรอหรืออะไร
指揮官。
โอ้ย ว่ายละ ออกมาให้มันครบๆเถอะ ขอร้อง
はい、
คอแลบนี่มันนานๆทีมาทีด้วยนะ
指揮官。はじめまして。アイドルアルバ
เอ้า แล้วเห็นโหลดโหลดนึกว่าตัวใหม่ก็ตัวใหม่จริงๆ
メイク
อัลบาคอมิว
なんて
โอ้ย
ノリでやってみた。君はこの艦隊栄光を。
เออมีเฮ้ย ฟูบุคิ โอเค โอเค มีหลายฟูบุคิเหลือเกิน
積極。
ถ้ามัน เอ๊ะ อันนั้นมันมันไม่ใช่ชื่อฟูบุคิวะ เอ้ย หรือชื่อฟูบุคิวะ ไอที่ collab กับไอ VTuber โฮโลไลท์อ่ะ นั่นชื่อฟูบุคิวะ เอาเป็นว่าเรามาต่อกันแล้วกัน เรื่องนั้นค่อยว่ากันอีกที ยูมิ ออกเถอะลูกขอร้อง
君はこのか、へへへ。君はこの、ほう。
ทำไมเวลาเราอยากได้ใครมากๆ แล้วมันไม่ค่อยจะออกให้เราอะผมไม่เข้าใจวะ
ロンドン級十字。ロンドン級
อุ้ยลอนดอนสองลำเลย มาอีกแล้วยูยากิมาอีกแล้ว
どうの。
โบกี้
はあ、いい、いい感じ。あら、失礼。あなたが指揮官ね。速球投手防具、よろしく。
โบ โบอะไรนะ โบกู้ โบ มัน มันไม่อ่านโบกี้ โบ โบเกอร์เหรอ หรืออะไรวะ เอาแล้วทำไมผมสร้างสร้างแค่ลำเดียวคืออะไร
あんたがし。
โอเค โอเค ไม่รู้กี่ multi แล้ว แต่เงินหมดแล้วตอนนี้ ไอ้นางเรืออะไรวะ ผมไม่ได้ดูด้วย นางเป็นเรืออะไรวะ ยูมิน้อง นางเป็นเรืออะไรวะ
ヨークタウン型無眼
เอ็นเตอร์ไพรส์มาทำไม
君はこの夕焼けね。
ยูยากิมาอีกแล้ว
ロンドン級のす。
ชโลเฟีย เรือเต็มอีกแล้ว ไอ้พวกช่องพวกอะไรนี่มันมีปัญหาในหลายเกมมากเลยเนี่ย ไม่เข้าใจวะ อุ้ยได้มาใหม่อีกแล้ว
見つかっちゃった。
อีห้าหก
い、いごじゅうろく。
โกโร โกจูโรคุเหรอ
潜水艦イにじゅう。
อ่านยากจังวะ
はじめまして、指揮官。
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพอไปเก็บเงินก่อน มา น่าจะได้อีกสัก multi หนึ่งนะ ขอร้องละยูมิ เออ นางเรืออะไรนะ ดู นาง เออ นางคือเรืออะไรวะ เออ ถ้ามันจะได้ก็ได้เองแหละ เชื่อผมสิ แต่มันไม่โหลดอะ
ごじゅうはち。
โอ้ เมื่อกี้ห้าหกอันนี้ห้าแปดมา
あんたが指揮官。あんたが指揮官。
อื
はじめまし。
ม
ユニオンの最初のと。へへへ。
はーい。へへへ。
แล้วผมเป็นอะไรกับลองไอแลนด์วะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ อ่ะ สองลำนี้เหมือนจะไม่มี โอ้ยูยากิอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ มันยังไงวะเนี่ย ทำไมมันการขาดแค่อีกคนเดียวเนี่ย ทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้วะ ผมไม่เข้าใจเลยวะ
はじめまして。
ไอ้แล้วทำไมมันถึงออกแต่
私、安藤学園にねん生のアスカと。
อาสึกะวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ โอ้ย เรือก็เต็ม มันมีอันไหนได้ลุ้นบ้างไหมเนี่ย เวลาเนี่ยฮะ
新たにあなたの。
หรือผมต้องไปสุ่มนอกรอบเหรอ จริงจังไหมเนี่ย
ロンドン級の末。
เนี่ยมันอีกแค่คนเดียวเองอะ อีกแค่คนเดียวอะ ยูมิอะ โอ
はじめまして。
้ย
私、安藤学院にねん生のアスカと言います。って、ここ、
ยิ่งบ่นก็ยิ่งมานะ
新しいします。
คืออะไร ผมไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับนางวะ ผมไม่เข้าใจวะ โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ววะ ทำไมวะ
はじめまして。
มามา อันนี้มัลติสุดท้ายจริงๆแล้ว อืม ผมพยายามงัดทุกอย่างแล้ว คือหมดนี่ก็คือหมดตูดของจริงแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย แล้วทำไมผมไม่กะดูเวลาหน่อยวะ แบบลุ้นๆเวลาบ้าง
ヘイ、好き。
แต่มันไม่โหลดเลยนะเมื่อกี้ ผมยังหวังลึกๆอยู่นะ ว่าผมจะได้ในอีกหกลำที่เหลือ แต่เหมือนจะไม่ได้นะ
へへへ。新たにあなたの君はこ
โอ้ย
夕焼け。君はこのか。
โอเค โอเค ยอม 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 คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอให้ท่านอื่นก็อย่าเกลือแบบผมแล้วกัน มันอะไรวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยวะ ขอให้โอแมงโก้จงสถิตอยู่กับทุกท่านนะครับ บ๊ายบายจ้ะ